สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี ที่สามสิบสองนะคะ อี พี สามสิบสอง แล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแคปหน้าจอรูปพระนะคะ แล้วส่ง แอดไลน์มาได้ที่นะคะ แอทสามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆสะดวกสายด่วนนะคะ สายด่วนเข้ามาได้เลย ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ นะ อ่ะ มาวันนี้ อ่ะ วันนี้นะคะ อี พี สามสิบสอง มีพอแบบสวยๆค่ะ มาเริ่มจากกิ่งกันเลยนะคะ อันนี้กิ่งค่ะ เอ่อ กิ่งวัดอะไรไม่ทราบนะคะ ออกวัดอะไรไม่ทราบ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกไว้นะคะ มา อันนี้เขาเลี่ยมเงินมาค่ะ เลี่ยมเงินลงยานะ เลี่ยมเงินลงยามาเลยค่ะ นะคะ พี่ๆเห็นไหมคะ เห็นชัดเจนไหม นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ นี่ เป็นเลี่ยมเงินลงยานะคะ ดูก้นค่ะ ก้น ก้นเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นะ ลงยานะคะ อ่ะ ต่อมา สนิมแดง สนิมแดงน้องได้มาสององค์วันนี้ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ สนิมแดงได้มาสององค์เลยนะ แบบนี้ค่ะ เริ่มจากองค์ใหญ่ก่อนนะคะ องค์ใหญ่เก่าๆเลยค่ะนะ เก่าๆพี่ๆเห็นกันไหมคะ อ่ะ นี่นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ให้อ่าแอดไลน์มาได้นะคะ ที่ แอทสามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ นี่ค่ะ นี่ดูเก่าๆเลยนะคะ อันนี้องค์ใหญ่นะคะ แจ้งกับน้องด้วยนะคะว่าว่าพี่ๆมาจาก อี พี ไหนนะ นะคะ อ่ะ อันนี้องค์ใหญ่ไปแล้วนะคะ ต่อมาองค์น้อย องค์เล็กค่ะ องค์เล็กนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ สนิมแดงขึ้นสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มันๆเลยนะคะนี่ นะ นี่ค่ะ ต่อมา อ่า อันนี้ อันนี้ใช่หลวงพ่อเงินท่ามาไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ จำไม่ได้น้องจำไม่ได้ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ เก่าๆเลยนะคะ เขียวๆตามซอกเต็มไปหมดเลยนะคะ นะ สีสวยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ ลงรักปิดทองนะคะ เนี่ยรักออกแบบอมม่วงเลยเห็นไหมคะ อ่ะ นี่ค่ะ ลงรักปิดทองเป็นแบบนี้เลยนะคะ ชัดเจนไหมคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแคปหน้าจอรูปพระนะคะ แล้วเข้าทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ น้องจะได้ส่งรูปภาพให้ชมเนาะ จะได้เห็นแบบว่าชัดๆนะคะ อ่ะ ต่อมา วัดปากน้ำ นี่ค่ะ ปากน้ำ นะ สวยๆนะคะ ปากน้ำ นี่ค่ะ เจ้าของเดิมเขาเก็บดีค่ะ เจ้าของเดิมเขาเก็บดีนะ องค์นี้ นะคะ ต่อมาอันนี้ สมเด็จอะไรไม่ทราบค่ะ น้องเห็นแบบว่ามันแปลกๆ สวยนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบทองๆแบบนี้นะ นี่ค่ะ สองอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ปีสองห้าหนึ่งห้านะคะ นะ สองห้าหนึ่งห้านะคะ นะ เนื้อเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อเนื้อ ต่อมาพระปิดตาค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นี่ค่ะ ลงรักนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะ ชัดเจนเลยนะ นี่ นี่นะคะ อันนี้ตรงก้นค่ะ ใต้ฐานนะ ต่อมาหลวงปู่ทวด เนี่ยค่ะ พิมพ์อะไรไม่ทราบนะ ข้างๆค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแคปหน้าจอรูปพระแล้วแอดไลน์มาได้ที่ แอทสามศูนย์สี่ นะคะ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะ หรือสายด่วนโทรเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ค่ะ คิว อาร์ Code ทาง ไลน์นะ เนี่ย ตามนี้เลยนะคะ สแกนเข้ามาได้เลยค่ะนะ ต่อมาเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ หลวงพ่อฉุย นี่ค่ะ เป็นแบบเดิมๆเลยนะคะ นี่ สวยๆค่ะ เดิมๆเลยค่ะ นะ ห่วงเป็นห่วงแบบนี้นะคะ เป็นห่วงแบบนี้นะ นี่ค่ะ ห่วงเชื่อมนะคะ ห่วงเชื่อม ขอบค่ะ ขอบเป็นแบบนี้ ต่อมา นี่ค่ะ หลวงปู่ทิม ปีอะไรน้องไม่ทราบนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเขาเลี่ยมแบบเก่าๆโบราณเลยอะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ มีโค้ดด้านหน้านะคะ โค้ดด้านหน้า เก่าๆ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ พี่ๆทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ น้องจะได้แจ้งกับน้องด้วยนะ แอดไลน์แล้วแจ้งกับน้องด้วยนะคะ ว่าพี่ๆมาจาก อี พี ไหนนะคะ น้องจะได้ส่งรูปภาพให้ชมถูกนะคะ ต่อมาเหรียญหลวงปู่สุขเลี่ยมเงินหน้านาคนะคะ เป็นเลี่ยมเงินหน้านาค อาจจะเห็นสีนาคไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ เพราะว่าโดนกระทบแสงไฟนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ พอเห็นไหมเนี่ย เป็นนาคนะคะ เป็นหน้านาคนะ เหรียญหลวงปู่สุขค่ะ ปีอะไรน้องไม่ทราบนะคะ ด้านหลังจะเป็นเลี่ยมเงินแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เจ้าของเดิมบ้านเนี่ยเขาเก็บดีนะ เก็บสวยสภาพดีเลยนะคะ ต่อมาหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปาน เอ่อ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อปานทรงขี่ ขี่นกสาลิกานะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ค่ะ สภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะนะ แบบนี้นะ เก่าๆค่ะ เก่าๆ ผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะ แต่ว่าเจ้าของเดิมเขายังเก็บสภาพดีไว้อยู่นะ สวยๆนะคะ นี่ สวยๆนะคะ อันนี้เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะ เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เห็นชัดไหม นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ขอบค่ะ ขอบเป็นแบบนี้ ขอบเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ จบไปแล้วนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่สามสิบสองนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแคปหน้าจอนะคะ แล้วแอดไลน์มาได้ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ส่วนพี่ๆท่านไหนสแกน คิว อาร์ Code ได้นี่ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ นะ รบกวนน้องรบกวนหน่อยนะคะ แจ้งกับทางน้องด้วยนะคะ ว่าพี่ๆมาจาก อี พี ไหนเนาะ น้องจะได้ส่งรูปภาพให้ชมถูกนะคะ แล้วน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่สนใจสั่ง สั่งเช่าบูชากันทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ อี พี นี้สามสิบสองนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ